แม่นเบิดแล้วบอกขนมนั่น เบิ้ง เด็กน้อยมันรักขนม เออให้นางเถามาขอขนมจ้า แม่นให้เบิดแล้วบอกขนมเด็กน้อยนะ โอ้ ไม่ออกกันเลยจะไม่ได้กิน พานางลงมาขอขนมยาคูจ้า มื้อเช้า <coughs> มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่นะจะได้ขนมหลายเนาะเพราะมื้อนี้เป็นมื้อห่อขนมนะคะ เด็กน้อยก็มาขอเด็กน้อยก็ได้เด็กน้อยก็อยาก เท้าเดี๋ยวกระต้ามาบ่ บ่ได้กระต้ามาบ่
เอาน้ำร่องปานนั้นแหละก็ยังบ่นั่นเนาะ
โอ้ยข่อยนี่มัน จะตั้งเสาขึ้นก้อนเขาก็ไปมาเองหรอกว่าเลย
ได้หลายขนาดมื้อนี้นะ
มาสวยก็ได้สำนักแล้ว ได้แล้วค่ะ บักเจ๊ เจ๊ เอาบ่ขนมได้มาแล้ว
จ้า
เอาสิ ไปหายั่วกินขนมกับยายพ่อจ้า ว่าลงมานั่นมานี่นะคะ
แพ้สูงค่ะ
แผนของกระเทย ตื่นพากัน
<laughs> ตื่นสวยบ่
ลุกมาเลยหิวข้าวหิวน้ำบ่มีแนวกิน ไปเฮา เงินก็บ่มี มีแต่สิเซ็น ก็เลยลงตัดใจลงไปขอขนมยวดจ้ะ ของมันใส่บาตรใส่หยังแล้วเพิ่นสิถวายต่อหรือว่าให้ไผต่อบริจาคไผต่อมันก็เรื่องของเพิ่น นะคะหมุนปาก
ดีจ้ะฮะ ดีจ้ะฮะยังไปวัดมาเว้ย
เออ
เด็กน้อยมาเอาไปเบิด
ได้กินของวัดได้บุญกระดอ เออ
เลิศเลย
ได้กินของวัดของพระเหลือ อาหารหวานเพลได้บุญกระดอนะคะอย่าว่านะคะ เออ
กินของวัดน่ะได้บุญแม่นบ่
จ้า
ท่านกูก็ได้บุญติสะ
อะไร
ท่านกูก็ได้บุญติสะ
ถวายกี้เหรอ
ถ้ากูก็ได้กินของวัดเนาะ
<laughs> นางวันนั้นก็ได้กินของวัดจ้า นางก็ได้กินของเนี่ยคู่ก็ได้บุญจ้านางจะเป็นเศรษฐี
เฮ้ยเตียงน้อยตัวนั้นน่ะนั่งอยู่ได้
ใช่
เตียงน้อยที่ว่าเอาไป
พากันไปใส่มาเจ๊
ไปขอขนมอยู่วัดมาค่ะ
ตายบ่พอไปบวชแล้วบ่เนาะ
ถ้าซื้อเขาก็สิว่าไปหายาคู
โอ้ ย
ก็เลยขอขนม
เพิ่นอึดขนมกินพี่น้อง
แก
สบายดีเนาะ
ซื้อเอาก็อยากไปหายาคูนั่นแหละ
มื้อเช้านี่บ่ได้ลงวัดบ่เนาะ
บ่ได้หรอก
จะไปตอนช่วยถ้าเป็นเมื่อบ้านใหญ่นี่เองสิได้หลาย
<laughs>
เนาะ
ป้าคนน่ะจะเรื่องหัวแจก
บ่
อีนี่กูรู้จักไอ้บ้านใหญ่นะไรกูจักยาคูได้
เหรอ
นี่คือผู้เป็นบะเป็นเป็นป่านบ่
อาคูแดงค่ะเด้เจ้ากับหัวจักเออยาคูแดงยาคูแดง
เออยาคูแดงนั่นน่ะรู้จักได้ ไป
แม่นบ่
ไป
สามยาคู
ไป
กูบ่กล้ากูบ่เคย
กูรู้จักเพิ่น
กูเพิ่นบ่เคยลงใส่บาตรบ้านนั่น
เออบ่ไปใส่บาตรบ้านนั้นค่ะกว่าบ้านนี้
ไป ไปโอ้ยมี
ป๊าดขนมคือสิหลายกระสอบเนาะ
มีแต่ยาคู มีแต่ยาคูโลโล
โอ้ยเฮ้ยถอกให้ถอกแล้วถอกอีกจนบ่มีไผบ่มีหม่องใช้เอ็นคู่ใส่บาตรจะเบิดไผมันน่ะ
ลงใส่บาตรแล้วก็หอบขึ้นมาอีก
เพิ่นให้มาถอกให้ไม่ออกเพิ่นบ่ให้เอาขึ้นมันสิเน่า
เนาะ
เออ
อ่า
เพิ่นก็บอกว่าทานแล้วแล้วเพิ่นก็ทานให้เอาเมื่อกินชูผู้ชูคน
อ่า อ่า
บ่เป็นหยังเพิ่นให้ต่อ
โอ้ยนี่ฮะลืมเมื่อเนาะ
ในมือคือมาหน่อยแท้ซะ
ฮะ
เบิดตอนนี้
อันนี้ห้องยาคูใหญ่
เออโตบ่ได้เมื่อบ้านเต่งคุณเว้าบ้านเต่ง
บ่นี่มันคือเอามามาหน่อยแท้ซะ
โอ้ยมันก็ได้ซ้ำนี่แหละอีนี่มันเหลือให้เด็กน้อย
โอ้ยซำนี้ก็กินแล้วจะแม่นอยากกินหลายไม่อยากจะได้หลายๆทำได้
<laughs>
ชวนมาหายา
ก็เอาเพิ่นทานต่อทำได้ก็เอากันเนาะ
ชวนมาหายาคูแดงได้หลายกว่านี้อีก
ใครแล้วบอกกันเพิ่นเอาไว้เทลงจนเบิดเช้า
แม่นบ่ กูว่าเพิ่นบ่เอาไว้ดอกเอาไว้
เฮ้อเอาไว้ก็ตัวอยู่ในบาตรเด้อเออ
เอาไว้แต่พอกินเพิ่นหน่อยๆนึงนะ
ตัวได้ใส่บาตรเต็มแล้วตอนเขายาใส่ในบาตรไผบาตรมันน่ะเท่านั้น
ได้ปะ
อืม
ที่เทใส่สอบกับตะกร้านั่นให้ไม่ออกไม่ตดเอาขึ้นให้เบิดมันสิเน่า
เนาะพอบ่มีใครกินกินดอก
มียาคูจะโอดอยู่หั่นน่ะ
สองสามทั้งจั่ว
จ้ะ
อืมสามบาท
ยาคูเงินก็อยู่หั่นบ่
บ่บ่ทันมาเพิ่นไปจำพรรษาอยู่อินเดีย
เออ
นี่คือเงินไปอินเดียแต่เฮิงแล้วแม่นบ่
แม่น
พรรษาหนึ่งกับ
แล้วแต่ยาคูแดง
ป้าตั้งแต่เข้าพรรษาเนาะจ้ะ
ออกพรรษาเพิ่นจังสิมา
ยาคูแดงกับไผบัดนี้
ยาคูแดงกับยาคูแดนยาคูอันที่มีปานแดงหั่นเด้อันนั้นเอิ้นยาคูแดน
อ๋อ
เออนะครับพุทธครูผู้ป่านแดงมันมาแต่ไส
อัน
มาแต่เวียง
ป่านนั่นนี่ที่เฮ็ดหยังอยู่บ้านในบ้านมึงอะเด้
เออ
มาแต่เฮ้ย
มึงบ่รู้จักบ่นั่นน่ะ
ฮู้จัก
เมืองเศรษฐาธิราชผู้ใดเหนือเวียงผู้ใดนี่
บ่
ทางเวียง
เออ
แล้วบ่เมื่อเลย
บ่
จำศีลอยู่นี่จำพระพรรษาอยู่
เพิ่นเคยไปปฏิบัติธรรมแล้วสิมาพ้อกันกับยาคูเงินแล้วก็ตามกันมาแล้วก็อยู่แล้วก็ติดได้อยู่หั่นเด้
อืม
อันยาคูแดงนั่นเออเพิ่นเอิ้นยาคูละซัน
ไผเนี่ยผู้แดงน่ะ
เพิ่นชื่อละซันลูกตาทันชื่อของเพิ่นน่ะละซัน
อ๋อที่เป็นลูกครึ่งนี่บ่
เออนั่นแหละลูกครึ่งนั่นแหละ
ลูกครึ่งไทยลาวนี่อืมมาได้ไปเป็นทหารมาล่ะ
เอาจบเลยเนาะเพิ่นก็มาแล้วเพิ่นบวช้
มาแล ว
มาแล้วก็บวชบัดนี้บวชแล้วติดเลย
เออ
อืม
โอ้ยเฮ้ยแต่บ่ทันบวชตอนยังน้อยเขาโรงเรียนบ้านเฮาน่ะนะเลี้ยงงัวแถวโศกผักหวานน่ะอ่านแต่หนังสือธรรมะธัมโมสิแม่นเพิ่นติดมาแต่น้อยเออเพิ่นอ่านแต่นั่นน่ะ
ติดมาแต่ชาติที่แล้วพุ่น
เออ
เขามีบุญเนาะมีบุญบวช
เออใจเพิ่นติดเพิ่นมักแนวนั้น
มีบุญบวช
เพิ่นก็เฮียนฮู้ต่อไป
ก็ยังที่ไปไปไปเกณฑ์ทหารมาแล้วไปจบทหารมาแล้วก็มาบวช
เออเพิ่นจบแล้วเพิ่นก็โง่มามาแล้วเพิ่นก็บวช
คนใดว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อดิมีแต่ว่าลูกตาท่านตาท่าน
โอ้ยโตก็เมื่อเบิ่งเฮ้ย
พร้อมๆยาวๆน่ะ
ร้านเป็นใหญ่กอบบันโคกสารเฮ้ย ลูกพ่อใหญ่ท่านหั่นดิ โตก็เมื่อเบิ่งเฮ้ยก็บ่ได้คือพ่อใหญ่ท่านเด้อล่ะหล่ออันนี้ก็
บ่
โอ้ยเฮ้ย
เออแล้วหน้าตาดีก็แล้ว
เอ้ยหน้าตาดีเด้อ
อืมพัดบวชเฉยเนาะ
เอ้าเพิ่นอยากบวชเนาะ
เพิ่นอยากบวช เพิ่นยังมีบุญบวชเพิ่นก็บวช
เออเพิ่นมักแนวนั้น
เพิ่นก็ยังไปอินเดียได้
เพิ่นอ่านแต่หนังสือธรรมะ
เคยไปบ่
เออเพิ่นไปปฏิบัติน่ะเพิ่นไปเลยเลย
ไปเฮาก็มา อืม
ไปตอนนั้นตอนอยู่นาพวกเนาะ
อืม
ตอนอยู่นาพวกหั้นเด้เพิ่นไปอินเดียมาจากนาพวกนี่ยาคูเงินไปแล้วบัดนี้ เลยมนมาบ้านเฮาบ่มียาคู
ก็เลยมาอยู่นี่บ้านพ่อบ้านแม่นี่ ป้าป้าไปกินนะเฮียเขา
เอาไปกิน
กินแล้วจะไปขอต่อบ่
<laughs>
ไปโลดที่เลาะวัดได้ก็ไป
ให้ตาสร้างในจักห่อนั่น
โอ้ยบ่
จ้า
โอ้ยจะกินก็ไม่พูดอีก
ของยายครู่ให้
ของลงไปขออยู่วัด
มันน่ะ
ตำบักหุ่งจ้ากูสิแกมากระทินมึงน่ะตำแซ่บ
เก็บผักกินกัน
จะปิกนิกตำบักหุ่งกันนะคะ ที่เก่าที่เดิม ในสวนนี่แหละจ้ะ กับขนม ขนมมาจากวัด
นมมาจะจ่าย
มีแต่ขนมบ่แซ่บเด้
นี่ของทานอย่าตี
ตีแต่ว่าเฮ้ยกูบ่แม่นยาพ่อเนาะ โอ้โหเสียงป่าอยู่ให้นี่คือปลาข้อด้วยนี่ ปลาข้อใหญ่แท้ๆ มาเก็บผักยังเด่นนะ มาเก็บลายปานนั้น ห่อสมมันก็มากินบ่นี่ ป้านกินข้าวก็หิวข้าว แหนม
ผักเราก็ไม่ต้องไปเอาไก่นะคะ ล้างเรียบร้อย สับก่อน สวัสดีครับพี่น้อง เปิดสุขุสุคนนะคะ มาค่ะ สับมะกอกก่อน
ตำใช้มะเขือเทศบ้าง แกใช้ใช้ฉันเนี่ย
แกใช้จานเลย แกใช้ตุงเลย นี่ดินี่แกนี่
มันก็จักจะหันเลย
จักใส่ก็จะไปยังกระตามใส่กันอยู่
โอ้ยมีแต่ขนมบ่แซ่บ
อืมนี่แซ่บ
สิหาเลือกขนมแซ่บๆก็บ่
อ่ะอีนี่เพิ่นเอาให้ก็จะไปหาเลือกเอาอีกอยู่ กายศาสตร์นะแซ่
กินของวัดแซ่บไปแล้ว
ผู้ใดบ่เคยกินของวัดก็ไปกินซะเด้อค่ะ
ฉันบ่เคยกินกับข้าวลงไปขอจ้ะ
แซ่บนะคะ ถามชะนี
ใจบ่คะ
ฉันเคยกินมาก่อน
ใจมีความกล้าหาญคือพวกฉันบ่คะ
เขาบ่ได้เอิ้นว่ากล้าหาญ อันนี้นะ
อหย่าง
เขาเอิ้นว่าหน้าด้าน
หน้าด้านหน้าด้านคือพวกฉันบ่คะ ถวายกี่ก็ถวายมาแล้วค่ะ เอาสิ พวกเธอเป็นใครคะ ต้องยอมแพ้พวกฉันนะคะ
แต่ตอนกูไปทวายกี่มันคือไปนั่งเบิ่งคักไอ้นี่
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นมันมืด
<laughs> คืออยากงง
เสื่องกันอยู่เอื้อเอื้อ
ว้าว
นึกนี่คู่อันนั้นแล้วก็โล่เลยเนาะตะกี้เนาะ โล่ ตอนแรกได้จะกล้าถ่ายรูปคุยมาให้เบิ่งบ่ตอนแรกนะ
<laughs>
ลงกันไปกันมานั่น
บ่
เห็นอะไรจ้ะ
เอาไปได้
กูจำได้มึงเคยให้กูเบิ่งอยู่ เคยให้กูเบิ่งอยู่เคยบักใหญ่ๆนึง ส่ง ผู้ชายก็ส่งรูปโค้ยมาให้เบิ่งแล้วก็นางก็อยากแล้วบาดนี้อยู่บ่ได้ ฝนตกผ้าห้องก็ไป
ตอนแรกบ่ได้รู้จักแต่ว่าเป็นแค่ครู จนมื้อสิปะจนสิปะอีกได้จังว่าค่อย
เซ็ต เซ็ตร่วมกัน
อืม
กันธรรมดาเนาะก็คือว่าสามัญชนธรรมดา
เออ
ไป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 ฮอดนัดกันมื้อสิไปแล้วจังได้ฮู้
อืม
ว่าค่อย
ค่อยอยู่เป็นนักโคเลย ค่อยอยู่ในผ้าเหลืองอยู่เลยเอ้าบ่ไปแล้วกลัวขนาดนั้นแหละ
<laughs>
เป็นหยังดอกเพิ่นพาเขาสิสึกอยู่เพิ่นว่า
อืม เพิ่นว่าเพิ่นสิซึกอยู่ เนี่ยเชิงเก่งกันนะแท้
เก่งบ่เก่งกัน
มีแต่เบิ้ล ฮะ
เบิดสองเตือบกูอีนี้เกือบกูตาย
เบิ้ลสองเบิ้ลสาม
เบิดสอง เตือที่สามกูบ่ไหวเลยค่ะ
สิมาดูเห็ดหยังปะนั่นสู
อ้าวคนเขาไปเรียนนั่นเนาะ พักหน่อยเดียวเนาะ แต่ว่าบริพักเลยจ้ะ
บัดบัดได้ลูกได้เมียเด้ซะเนาะ
เอ้า
สิแนวใดเนาะ
กระช่วงเขาบ่ได้นั่นเนาะสู้เขาก็อยู่ในนั่นเขาบ่ได้ปลดปล่อยมาโดนแล้วมันก็นั่นธรรมดาว่า พอบ่ให้ตามตึงทำลายแท้ เอาถุงน่ะมาเอาถุงน่ะออกมา
อันใดอีก
เอาถุงนั่นนะมาใส่ห้องไว้นะ
อีหยัง
ถุงน่ะขนม
สิใส่อีหยัง
ใส่ห้องแล้ว
ใส่แนวใด
นี่ห้องเขาจับบนที่บ่
ก็วางไว้แถวขนาดก่อน แกอันนี้อยู่
ต้องห้องกรอบกรอบพี่น้องเอ้ย
ขนาดปิดมาหลายมื้อแล้วได้
ห้องมันตำแซ่บในกรอบ
ปิด มาสามสี่มื้อแล้ว
มันยังบ่ทันเหี่ยวเลย
กรอบแม่นบ่
กรอบ
แต่ไม่ไหม้แห้งสิกรอบบ่กูปิดมาสามสี่มื้อแล้ว
เออ ไม่ไม่ให้กรอบ พอแล้วค่ะตามลายลาย
พี่น้องจ๋ามันหนีลายพระจากก่อนเด้อจ้าได้กินข้าวก่อนเด้อสบายดีเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ